สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ช่วง Thailand Family Day สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนเพียงพอดี สถานที่ท่องเที่ยวเรียนรู้เชิงเกษตร ที่มีโฮมสเตย์เปิดรับนักท่องเที่ยวให้มาพักผ่อนในบรรยากาศธรรมชาติ บรรยากาศภายในสวนเพียงพอดี ค่อนข้างร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นไม้ นานาชนิดเลยล่ะค่ะ สวนเพียงพอดีตั้งอยู่ในอำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง เป็นสวนป่าที่สร้างขึ้นเพื่อเรียนรู้การพึ่งพาตนเอง โดยอาศัยแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักค่ะ จุดประสงค์หลักๆของผู้สร้างสถานที่แห่งนี้ก็คือ เพื่อหลบหลีกจากมลภาวะที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ บรรยากาศด้านในสวนเพียงพอดี จึงมีความเย็นสบาย สงบ และมีอากาศบริสุทธิ์ ให้เราได้มาซึมซับออกซิเจนให้เต็มปอด เหมาะกับการมาเที่ยวพักผ่อนเพื่อบำบัดความเครียดด้วยนะคะ นอกจากมีมุมมากมายให้ได้พักผ่อนหย่อนใจกันแล้ว เรายังสามารถเติมความรู้ ทำความรู้จักกับต้นไม้ ดอกไม้นานาชนิด แถมยังรู้จักภูมิปัญญาชาวบ้าน ผู้แปรรูปมะพร้าว เพื่อใช้ประโยชน์หลากหลายชนิด กิจกรรมภายในสวนเพียงพอดี น่าจะถูกใจครอบครัวที่ชอบท่องเที่ยวธรรมชาติ และทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ดีๆให้กับเด็กๆด้วยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 1672 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพราะเมืองไทยมีดีที่คุณไม่ควรพลาด
ขอขอบคุณ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ พบกับเราทั้ง 3 คนในรายการ Family Day อีกครั้ง และ day นี้นะคะ เรา 3 คนก็ยังพักผ่อนนอนเล่นกันอยู่ที่พัทยาค่ะ และบรรยากาศสวยๆ ที่คุณได้เห็นไปแล้วก็คือบรรยากาศรอบๆ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทพัทยา โรงแรมที่เราเลือกมาพักผ่อนในทริปนี้กันค่ะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งของโรงแรมนะครับแต่เป็นผู้แนะนำทุกอย่างเกี่ยวกับโรงแรมนี้ให้เราฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรทำอะไรอยู่ที่นี่บอกเขาไปให้รู้
ผมชื่อสิริชัยวรจักรนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มประจำโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทพัทยาแห่งนี้ครับผม
ประวัติความเป็นมาที่นี่เป็นอย่างไรบ้างลองเล่าให้ฟังบนสังเขปสิครับ
โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทตั้งอยู่ที่พัทยานะครับซอย 16 หรือซอย 18 โรงแรมเราเป็นโรงแรมเรียกว่าเป็นโรงแรมธีมแห่งแรกในประเทศไทยเลยครับธีมเราก็คือ Lost World นะครับคุณผู้ชมครับ
Lost World
ใช่ใช่ครับ เรามีจำนวนห้องพักทั้งหมด
ครับ
555 ห้องนะครับ แต่ละห้องครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะเห็นทะเลวิวทะเลอย่างชัดเจนครับนะทุกห้องเรียกว่าเป็นห้อง Sea View
ครับแล้วก็ที่มาคุยเรื่องธีมกันนิดนึงผมน่าสนใจมากนะครับคือถ้าเกิดเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ยถ้าเกิดใครเคยชมภาพยนตร์เรื่องจูแมนจี้หรือว่าเคยได้ดูหนังเรื่อง
ครับ
The Lost World Jurassic Park หรือ something อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จะรู้สึกว่าเหมือนเข้าไปอยู่ในสถานเหมือนเข้าไปอยู่ในโลกนั้น
ใช่ครับ
คอนเซปต์นี้มายังไงครับพอทราบไหม
คอนเซปต์นี้เนื่องจากทางบอร์ดบริหารของเรานะครับแล้วก็ทาง
ครับ
ฝั่ง owner เองเล็งเห็นว่าเราน่าจะสร้างโรงแรมธีมที่มีเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะว่าถ้าโรงแรมทั่วๆไปพี่หนุ่มก็พอทราบว่ามันมีอยู่แล้วนะครับมีทุกๆที่แต่ทำยังไงเราจะมีจุดขายแล้วมีจุดเด่นประจำโรงแรมให้กับโรงแรมของเรา
ครับ ผมเชื่อว่าแต่ละโรงแรมแต่ละที่จะมีคอนเซปต์ในการรังสรรค์อาหารเป็นของตัวเอง
ครับ
ที่นี่มีคอนเซปต์อย่างไรบ้างในการที่จะสร้างอาหารออกมาให้ท่าน
ครับ จุดเด่นของเราเลยนะครับ เราจะเน้นอาหารที่เป็น Family นะครับคือ
คือ
มาแชร์กันครับพี่หนุ่มนะครับ โรงแรมเราเป็นโรงแรม Family นะครับ เราจะเห็นว่า
ครับ
เหยือกใหญ่ๆ ก็เป็นเครื่องดื่มที่สำหรับแชร์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่นะครับนะอันนี้เราเรียกว่า Spice Thai Punch ครับพี่หนุ่ม
ครับ
คอนเซปต์ของ
มันใหญ่มากอะ
ใหญ่มากครับสำหรับแชร์นี่ครับสำหรับแชร์คือ
ครับ
ระหว่างที่ น้องๆหนูๆไปเล่นน้ำ
ครับ
นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็นั่งดื่มไปได้เลยนะทั้งวันกุ้งกิง
กุ้งกิ่งกุ้งกิ่งกันสองคนเบาๆ
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วอันนี้มีอะไรพิเศษยังไงบ้างสูตรนี้
อันนี้พิเศษก็คือรัมนะเราใช้พรีเมียมรัมที่เรา แช่ให้รัมพรีเมียมรัมตัวนี้เรามีรสชาติพิเศษนะครับเราใส่
อืม
Thai herb ลงไป
อืม
หมักให้ได้ที่หมักใช้เวลาอย่างน้อยก็ประมาณเป็นเดือน 2 เดือนครับพี่หนุ่ม
โอ้ ครับ
ครับเรามาอาหารหน่อยละกันนะ
ครับ
ฮะตัวแรกที่ผมจะแนะนำด้านซ้ายมือของผมก่อนละกัน ตัวนี้เป็น เราเรียกว่ามีชื่อว่า Atlantic Pizza นะครับ
แอตแลนติกทะเลชัดๆครับ
ใช่เลยครับนะพิซซ่าตัวนี้อยู่ข้างหลังผมครับเตา นะครับเตาอยู่ข้างหลังผมเตาใหญ่เบ้อเริ่มนะฮะเราจะเน้นแป้งที่ทำ ในโรงแรมของเราเองนะครับจะเป็นแป้งแบบกรอบบางนะครับ
ครับ บางกรอบนะครับ
ใช่บางกรอบแซลมอนของเราเนื้อแซลมอนก็เป็นเนื้อแซลมอนเกรด A ที่นำเข้าจากประเทศสกอตแลนด์
มา เมนูต่อไปครับคืออะไรครับ
เมนูต่อไปเป็นสลัดครับผมคุณผู้ชมเห็นนะครับเป็น spinach ครับ baby spinach นะ fresh baby spinach
อันนี้คือ baby spinach นะครับใบอย่างนี้นะครับจริงๆแล้ว
นะครับ ใช่ใช่ครับใช่
spinach ก็คือผักโขมนั่นเอง
ครับแล้วก็มีส่วนผสมมีสตรอเบอรี่ฮะจะทำให้รสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับกลมกล่อมเข้าไปแล้วก็มีถั่ววอลนัทนะครับนะแล้วก็ราดด้วย
ครับ อ๋อ
dressing เป็น balsamic dressing ตัวนี้ก็ครับพี่หนุ่มเป็นอีกสลัดอีกสลัดตัวหนึ่งที่แนะนำ
อ๋อนี่คือสลัดเหรอ
ครับ ใช่ครับผมเป็นสลัดปลาเป็นปลาครับตัวนี้เป็นสลัดปลา
อันนี้ปลาที่ว่าเนี่ยคือปลาอะไรครับ
ปลาที่ว่านี้เป็นปลาแซลมอนครับผม
แซลมอนอันนี้ burn หรือ
ใช่
grill อะ
อันนี้ grill ครับผม
grill อ๋อ
grill นะครับต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ครับตัว แซลมอนที่นี้ไม่มาจากนอร์เวย์แล้วนะครับเป็น Norwegian
เมื่อกี้มัน Scottish
แซลมอนแล้ว ใช่ครับผมจากกอติ Norwegian แล้วครับจุดพิเศษของตัวนี้ก็คือกรรมวิธีของการทำแซลมอนตัวนี้ครับพี่หนุ่ม
อันนี้ Norwegian ครับ
เราต้องหมักไปอย่างน้อยประมาณ 3-5 วันนะครับ
โอ้
หมักแล้วหมักกับอะไรหมักกับเครื่องเทศที่เรารังสรรค์แล้วก็คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกไทยนะครับเกลือนะครับ
อ๋อ
spice ต่างๆที่เรามี spice ก็คือ
เครื่องเทศ
herb ต่างๆเครื่องเทศต่างๆที่เรามีในโรงแรมเราเนี่ยนะครับนะเชฟเขาก็เลือกแล้วก็หมักให้เข้าที่นะครับ
คือหมักเสร็จปุ๊บทิ้งไป3 วัน
ใช่ครับผม
จึงนำมาปรุงได้
ใช่ครับผม
ส่งต่อครับอ่ะแผนกชิมแผนกชิม
ส่งต่อครับ เชิญเลยครับ
แผนกชิม มาถึงอันนี้ครับอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็น seafood on ice ครับพี่หนุ่มครับผม เรามี rock lobster นะครับหรือว่าที่เราเรียกว่ากั้งกระดานนะครับนะเรานำกั้งสดๆมาเลยนะครับผ่านกรรมวิธีในกระบวนการของ
อืม ครับ
butcher เขาแล้วก็ steam ให้ได้ที่แล้วก็เก็บ
ครับ
ไว้ในอุณหภูมิเย็นนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น oyster ของเรา
ครับ
นะครับหรือว่าหอยนางรมหอยนางรมของเราเนี่ยจะเป็นหอยนางรมที่นำเข้ามาจาก ประเทศฝรั่งเศส นะครับ
โอ้
ต่อมานะครับก็เป็น tiger prawn
<coughs> กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือนี่เองครับพี่หนุ่มครับครับ แล้วถัดมาครับ
ตากล้องถึงกับมือสั่นนะฮะ
นะฮะถัดมาก็จะเป็นปู
ครับกล้ามปูคำโตๆนะครับ
ครับครับ ครับปลาปูโตๆครับผม
ส้มตำนี่เกี่ยวอะไรด้วยครับ
เกี่ยวฮะเพราะว่าทานกับส้มตำครับ
งอ คือเสิร์ฟซีฟู้ดตาบาสโก
ครับ ครับ
และส้มตำ
ใช่ครับผม
อยากจะให้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยครับในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนี้นะครับ
ขอเชิญชวนนะครับ คุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่มีลูกน้อยๆนะครับอยากจะให้รางวัลกับชีวิตท่านนะครับให้รางวัลกับครอบครัวกับลูกตัวน้อยๆของท่านนะครับพามาเที่ยวที่นี่ครับที่เซ็นทรัลแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทพัทยารับรองเลยครับว่าจะไม่ผิดหวังนะครับเรามีสวนน้ำใหญ่นะครับล่าสุดนะครับเราเพิ่งลงทุนไปเยอะพอสมควรในการที่จะ ทำมอนซูนไอแลนด์นะครับเรียกได้ว่าเกาะนี้เปียกทั้งวันหลังจากเล่นน้ำเหนื่อยๆนะครับนะในสระน้ำของเราหรือไม่ในทะเลก็มาทานอาหารที่พวกผมนะพวกกับผมและทีมเชฟนะครับได้รังสรรค์อาหารด้วย คุณภาพจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นอาหารแต่ละจานนะครับรสชาตินะ ต้องบอกว่าเป็นเลิศนะครับต้องมาให้ได้ต้องมาที่นี่เลยฮะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับเชฟครับ
ขอบคุณมากครับขอับคุณมากครับ
คร บขอหม่ำแล้วครับ
เชิญเลยครับ
ครับ
การเริ่มต้นของเราขอเติมพลังด้วยมื้อกลางวันก่อนนะคะ ทางโรงแรมนี้ให้บริการตลอดทั้งวัน คุณสิริชัยแนะนำว่าอาหารที่นี่อร่อยมาก โดยเฉพาะเมนูแนะนำให้เราลองทานกันในวันนี้ แต่ละเมนูยังได้คุณค่าทางสารอาหารที่เหมาะสมกับเด็กอีกด้วยค่ะ อิ่มอร่อยกับอาหารมื้อนี้กันไปแล้ว เราไปดูโซนต่างๆในโรงแรมกันดีกว่าค่ะ ที่นี่จะมีมุมไหนที่เหมาะสำหรับการทำกิจกรรมของครอบครัวบ้าง ไปดูกันค่ะ มุมนี้นะคะก็เป็นมุมที่เด็กๆจะต้องชอบแน่นอนค่ะ ที่นี่ก็คือคิดขับนั่นเองค่ะ สถานที่ที่รวบรวมกิจกรรมสนุกๆเพื่อเด็กๆโดยเฉพาะ วันนี้เราก็ได้พี่วิทยากรที่แสนใจดีมาแนะนำให้กับน้องอันดาอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมทิติวัฒน์นะครับประทุมศรีขจร นะครับเป็น Leisure Manager นะครับดูแลเกี่ยวกับ Activity สำหรับเด็กและก็ผู้ใหญ่นะครับในส่วนที่ผมรับผิดชอบนะครับก็จะเป็น Kids Club นะครับหรือถ้าสมมติเข้ามาที่เซ็นทรัลแกรนด์มิราจนี้นะครับเราก็จะเรียกว่า Camp Safari นะครับสำหรับ Camp Safari สำหรับเด็กเนี่ยเราจะมีอยู่ 2 โซนนะครับโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนสำหรับเด็กที่เข้ามาพักผ่อนสำหรับครอบครัวนะครับก็พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับก็สามารถเข้ามาอยู่ร่วมกับเด็กได้นะครับส่วนอีกอันนึงนะครับเราก็จะเหมาะสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาอีกนิดนึงเราก็จะเป็นเกมนะครับสำหรับหยอดเหรียญสามารถ enjoy ตรงนั้นได้นะครับเหมือนที่เรามีอยู่ในตามห้างสรรพสินค้านะครับส่วนอีกอันนึงนะครับที่เรามีอยู่ก็คือเป็นฟิตเนสสำหรับผู้ใหญ่นะครับตรงนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับเอาไว้สำหรับออกกำลังกายนะครับแล้วก็มีคลาสนะครับ ทั้งวันนะครับเพื่อรองรับเกี่ยวกับ แขกที่ต้องการที่จะออกกำลังกายที่เป็นคลาสอย่างเช่นโยคะพิลาทิสแอโรบิกนะครับอีกอันนึงนะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่สำคัญแล้วก็เป็นที่ มีชื่อเสียงนะครับสำหรับเซ็นทรัลแกรนด์มิราจของเราก็คือสวนน้ำนะครับซึ่งเราก็จะมีสระธรรมดานะครับแล้วก็มีสระที่เราเรียกว่า theme park หรือว่า The Lost World นะครับเป็นธีมที่เกี่ยวกับเป็นป่านะครับก็จะเป็น Lazy Pool นะครับมีสระน้ำวนนะครับคนที่เข้ามาเนี่ยครับสามารถเอาตัวห่วงยางนะครับลอยเล่นอยู่ในสระ relax ไปได้นะครับแล้วเราก็จะมีโซนสำหรับเด็กนะครับเป็นสไลเดอร์สำหรับเด็กนะครับมีสวนน้ำนะครับสำหรับเด็กแล้วก็จะมีเป็น long slider นะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับปกตินะครับเราจะมี activity สำหรับเด็กอยู่ทั้งวันอยู่แล้วนะครับค่าใช้จ่ายก็จะไม่แพงนะครับแค่50 บาทเองนะครับต่อ 1 ชั่วโมงนะครับฉะนั้นเนี่ยวันที่มาอย่างวันนี้เนี่ยที่เราเตรียมเอาไว้ก็จะเป็น magnet นะครับเป็นตัวแม่เหล็กที่ติดกับ ตู้เย็นนะครับตัวนี้เนี่ยเด็กสามารถทำได้เองเราจะเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างเอาไว้หมดนะครับ ผมนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ท่านที่สนใจนะครับที่อยากจะเข้ามาใช้บริการนะครับอยากจะมาพักผ่อนผ่อนคลาย relax แล้วก็สร้างความสนุกนะครับในวันหยุดสำหรับครอบครัวนะครับก็สามารถติดต่อมาที่เราได้นะครับ 038-301-234 นะครับแล้วก็ขอต่อที่ Kids Club ได้เลยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะครับเวลาเปิดปิดของเราก็ 8 โมงจนถึง 6 โมงเย็นนะครับแล้วก็เราจะมีทางโซนเกมส์นะครับก็จะเปิด late นิดนึงจนถึง 3 ทุ่มก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับเข้ามาร่วมสร้างความสุขนะครับแล้วก็เข้ามาจอยกับเรานะครับเพื่อสร้างความสนุกสนานในครอบครัวนะครับสำหรับวันหยุดพักผ่อนนะครับเพื่อให้หลายๆท่านนะครับได้มีเวลาพิเศษสำหรับครอบครัวนะครับ
ใครที่ชอบสะสมของที่ระลึก แวะไปตามสถานที่ต่างๆ คุณน่าจะถูกใจร้านขายของฝากค่ะ ของที่ระลึกที่ตั้งอยู่ในโรงแรม มีของน่ารักน่ารักเยอะมากมายเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม จะซื้อไปสะสมหรือจะไปฝากคนที่คุณรักก็ย่อมได้ค่ะ ที่ใส่พวงกุญแจเป็นกระบอกข้าวหลาม นี่เจ๋งมากๆเลย ซึ่งประเทศอื่นไม่มีแน่นอนค่ะ ต้องมาประเทศไทยเท่านั้นค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโซนสปาเรียบร้อย
ครับ
ดูซิว่าที่นี่เขามีอะไรให้ทำบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เครื่องดื่มน้ำอัญชันแล้วก็ผ้าเย็นค่ะ
นี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รับด้วยเหมือนพระเลยนะมีประเคนด้วย ครับผมที่นี่โซนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
สปาเซนวารีค่ะ เรามีบริการนวด หลายรูปแบบเลยนะคะ มีนวดตัวนวดหน้าขัดผิว พอกหน้าทำเล็บมือเล็บเท้าค่ะ ครบวงจรเลยค่ะ
อันนี้คือเมนูใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นสปาเมนู
ไหนไหนดูซิดูซิ
อันนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ เป็นสปาบุฟเฟ่ลูกค้าสามารถเลือกแพ็กเกจได้ 2 ชั่วโมงค่ะ
โอ้ยมีบุฟเฟ่ด้วย
ซึ่งในสปาบุฟเฟ่ก็จะมีขัดผิว
อืม
พอกผิวเข้า
อืม
steam นะคะ อบสมุนไพร แล้วก็นวดศีรษะ นวดตัว แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกบุฟเฟ่รายการไหนอะค่ะ เลือกได้ 2 ชั่วโมงค่ะแล้วก็เราจะมีนวดตัวนะคะ
อืม
ซึ่ง ที่เป็น signature ของที่นี่ก็จะเป็นนวดหม้อเกลือบำบัด
บำบัดอะไรคะ
ใช้ ก็คือในหม้อเกลือค่ะ เราจะมีสมุนไพรเป็นตะไคร้ มะกรูดไพรพวกนี้ค่ะอยู่ในหม้อเกลือ แล้วก็เราใช้เทคนิคโดยการนวดน้ำมันก่อน
ครับ
แล้วก็ใช้หม้อเกลือประคบอะค่ะ
อ๋อ
จะช่วยผ่อนคลายแล้วก็ทำให้หลับสบาย
นวดไปสักพักหนึ่งก็เริ่มทอดอร่อยเลยมีตะไคร้ใบมะกรูดด้วย
<laughs> ค่ะ
อันนี้จริงๆมันบำบัดยังไงครับบำบัดอะไร
ก็คือจะบำบัดด้วยกลิ่น แล้วก็หม้อที่ประคบอะค่ะ บำบัดด้วยกลิ่นก็คือจะช่วยผ่อนคลาย ส่วนหม้อที่เราประคบอะค่ะจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
อ่าฮะ
แล้วก็ลูกค้าที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะเส้นตึงอย่างเงี้ยค่ะ
เส้นเส้น อ่า
จะช่วยผ่อนคลายได้ ค่ะ
ดูน่าสนใจมากเลยทีเดียว
แล้วก็ช่วยขับสารพิษได้ด้วยค่ะ
เป็นเมนูที่เหมาะกับเรามาก
มากค่ะ
ครับผม แล้วมีอันไหนที่ภูมิใจเสนออีกครับที่เป็น signature
เป็นนวด four hand นะคะ โดยการใช้พนักงาน therapist สองท่านนวดในเวลาเดียวกัน ก็จะใช้เทคนิคการนวดแผนไทย นวดน้ำมัน นวด Swedish ผสมกันอย่างเงี้ยค่ะ
เอาสวีทเลยไหม
Swedish อีกแล้วท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่านวด Swedish เป็นยังไงนะครับลองดูสักครั้งครับผมไม่เฉลยนะครับแต่มันเร้าใจมากครับผม โอเคนั่นนี่เอาอะไร
แล้ววันนี้แนะนำเป็นอะไรให้ไฟกับพี่หนุ่มเนี่ยคะ
วันนี้ทางสปาเซนวารีแนะขอนำเสนอเป็นนวดอโรมาเทอราปีสำหรับครอบครัว
ครับ
ทั้งแบบสองท่านนะคะเป็นนวดน้ำมันนะคะเป็น
ค่ะ
อ๋อ
นวดน้ำมันสบายๆผ่อนคลายหลังจากทำงานมาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอย่างเงี้ยค่ะเราเสนอนวดอโรมาเทอราปีค่ะ
อ่ะ
ได้ค่ะโอเค
อโรมาก็ได้แต่เมื่อกี้จะเล็งนวดเกลืออยู่เหมือนกันนะ
เล็งนวดเกลือ
แต่ถ้าคุณหนุ่มสนใจนวดมะเกลือเรามีจัดให้ได้นะคะ
เออ จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
คิดแล้วเอาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเฉลยครับ ว่าจะนวดแบบไหนกันแน่นะครับน่าสนใจทั้งสองแบบเลยครับ
จะพักผ่อนทั้งทีก็ต้องเต็มอิ่มไปเลยทั้งวัน วันนี้เราก็เลือกที่จะมาใช้บริการสปาที่โรงแรมอีกด้วยค่ะ บรรยากาศของโซนสปาดูดี และก็ร่มรื่น เหมาะกับช่วงเวลาพักผ่อนเป็นที่สุด ต้องบอกว่าโซนสปาของที่โรงแรมที่นี่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นสปาเต็มรูปแบบมีมากถึง 24 ห้อง รวมทั้งยังมีสระน้ำร้อน และก็สระน้ำเย็นสำหรับบำบัดอีกด้วย นอกจากนี้ใครที่ชอบการซาวน่าที่นี่ก็มีให้บริการเช่นกันค่ะ ถ้ามีโอกาสได้มาพักผ่อนที่นี่ไม่ควรพลาดค่ะคุณผู้ชม คุณสามารถออกแบบกิจกรรมสำหรับทำร่วมกันในครอบครัวได้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ หลากหลายสถานที่ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวชมธรรมชาติ หรือจะเป็นการเที่ยวเพื่อการเรียนรู้สำหรับในครั้งนี้เราทั้ง 3 คนตั้งใจให้เป็นทริปของการพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ สิ่งที่เราได้รับจากการเลือกมาพักผ่อนกันที่เซ็นทรัลแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทพัทยา สามารถตอบโจทย์ความต้องการของพวกเราทั้ง 3 คนได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ ทั้งสถานที่สวยๆ การบริการแสนประทับใจ และมีกิจกรรมมากมายที่ครบครัน หากคุณมีโอกาสมาเที่ยวที่พัทยา คุณก็สามารถเลือกมาพักผ่อนและใช้เวลาร่วมกันได้ที่เซ็นทรัลแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทพัทยา รับรองเลยนะคะ ว่าจะต้องประทับใจ และสำหรับ day นี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกับ Family Day ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ ขอเชิญชวนทุกครอบครัวเก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปรับลมหนาวที่โตเกียวด้วยกันค่ะ กับรายการ Family Day อยากไปเที่ยว อยากไปช็อป อยากไปชมที่ไหนขอให้บอก เรายินดีจะพาคุณไปด้วยกันค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 061 415 9127 และ 089 899 3209 รีบหน่อยนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ
ขอขอบคุณ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย